อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับวันนี้ตื่นสายมากเลยจริงๆก็ไม่สายขนาดนั้นหรอก10 โมงแล้วกูนอนเปื่อยเล่นๆชิวๆใช่ไหมกว่าจะมาด้วยแต่ทำนู่นทำนี่กูลืมเปิดคลิปด้วยตอนแรกตั้งใจจะเปิดคลิปที่ห้องเพลินแต่ว่าลืมนะมาร้านกาแฟแล้วเพราะว่าต้องเอาของมาให้พี่แชมป์ให้เอาของให้พี่แชมป์เสร็จเรียบร้อยแล้วทำธุระปะปังกินกาแฟเสร็จเรียบร้อยเราก็จะออกไปขับรถกัน <sighs> วันนี้ไม่รู้ว่าจะรายได้ดีหรือเปล่าแต่ว่ากว่าจะเริ่มนี่ก็เกือบจะบ่ายแล้วนะกูก็แอบแบบรู้สึกว่า จะได้เหรอวะเนี่ยแล้วแบตเหลือประมาณ 61% นะวันนี้จะได้สัก1,000ไหม <laughs> แต่ว่าก็ตั้งเป้าประมาณ 1,500 เหมือนเดิมนะเพื่อให้เราแบบทำให้มันเกินพันนะมันจะได้แบบอย่างน้อยก็แบบ cover ค่าผ่อนค่าบำรุงรักษาค่าประกันอะไรก็ว่ากันไปนะช่วงนี้จะต้องปลอประกันด้วยก็ว่ากันไป <sighs> วันนี้กินกาแฟเป็นอเมริกาโน่ธรรมดา อย่าลืมกินน้ำกันเยอะๆนะครับโดยเฉพาะคนที่กินกาแฟคุณรู้ใช่ไหมว่าการกินกาแฟเนี่ยมันทำให้เราขับน้ำฤทธิ์ของคาเฟอีนคือการขับน้ำออกจากตัวเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องกินน้ำเข้าไปทดแทนเยอะๆนะเข้าใจไหมเยี่ยมอย่าลืมกินข้าวเช้าก็ด้วยแหละกูลืมกินแล้วเนี่ยกู แต่จริงๆมันก็เรียกเช้าไม่ได้แล้วนะกูตื่นสายเกือบจะบ่าย <laughs> คือนอนเปื่อยอยู่ที่ห้องเพลินก็ดูรายการดู YouTube ดูนู่นดูนี่แล้วว่าแบบ เริ่มตะวันก็ได้ <laughs> คือวันเนี้ยดูแบบไม่ค่อยอยากขับอะแต่ว่าวางแผนว่าจะขับแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบหนักหนาขนาดนั้นก็เลยอ่ะออกไปขับแล้วกันอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรก็สบายๆนะงั้นก็เอาเท่าที่ได้วันนี้สบายๆนะเดี๋ยวไปเปิดแอปก่อนเมื่อวานอ่ะกูเปิดทั้ง Grab ทั้ง Bolt เลยนะเว้ยขับทั้ง2แอปวันนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าเห็นเหมือนแบบหน้า map ใน Bolt อ่ะ heat map มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะก็เลยเปิด Grab ไปด้วยนะไปยังไงเริ่มต้นวันกันไปอย่างนี้อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ วันนี้ขับรถเสร็จเรียบร้อยแล้วยอดเยี่ยมนะ วันนี้ได้ไม่ตามยอดเหมือนเดิมแต่ว่ารู้สึกดีวันนี้รู้สึกว่าไม่คาดหวังเพราะว่าด้วยความที่เมื่อวานอ่ะมันยังไงก็ไม่ได้กูก็เลยแบบไม่คาดหวังเพราะไม่คาดหวังวันนี้800เท่านั้น <laughs> ได้800ขับทั้งวันได้800แต่จริงๆมันก็ไม่ทั้งวันหรอกกว่ากูจะเริ่มขับนี่ก็รอไปบ่ายจะบ่าย 2แล้วมั้งแล้วก็ตอนช่วงที่กลับมาถึงที่ห้องกูเนี่ยน่าจะสักประมาณ 4-5 โมงอ่ะแล้วคือกูกลับมาทันดูพระอาทิตย์ตกด้วยเว้ยกูแบบรู้สึกฟีลดีจัดๆเลยแต่ว่าวันนี้ก็กลายเป็นว่ากูไม่ได้คุยกับพวกมึงเลยเพราะว่า ก็ตั้งแต่เมื่อเช้าก็คือตื่นสายมากๆไปเจอกันที่ LOC พอไปเจอกันที่ LOC เสร็จก็ขับรถทั้งวันพอขับรถทั้งวันก็มาอยู่นี่ก็แบบโอ้ยาวเลยตอนแรกว่าจะนอนนี่ด้วยแต่ว่าเพื่อนๆคิดถึงอะดิเพื่อนๆคิดถึงไม่ไหวอะดิก็เลยนะเดี๋ยวเก็บของอะไรก็เดี๋ยวจะไปห้องเพลินนะตอนนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วกะว่าจะตัดคลิปที่นี่เลยก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะปิดคลิปนี้ด้วยนะก็ recap วันนี้ให้ฟังเนี่ยปาม recap อีกแล้วแต่ว่าวันนี้กูรู้สึกว่ากูแอบหน่อยนิดนึงที่แบบมันไม่ได้เป็นไปตามคาดหวังแต่ก็รู้สึกว่ากูอะลดความคาดหวังตัวเองลงเยอะมากๆแล้วมันก็กลายเป็นวันพักผ่อนที่ดีวันหนึ่งไปเลยเพราะว่าได้ดูพระอาทิตย์ตกเว้ย feel ดีมากๆแล้วก็ตอนเย็นกินอันนี้ไปสปาเกตตี้นะร้านครัวนักแบดวันนี้สั่งเผ็ดน้อยได้เผ็ดน้อยโอ้โหดีใจมากเลยปรบมือพวกมึงโอ้โหดีใจมากเลยคือร้านนี้ปกติแบบคือสั่งเผ็ดน้อยแม่งยังเผ็ดแซ่บเผ็ดแซ่บเผ็ดแซ่บเผ็ดแบบเผ็ดแบบโอ้ยกูต้องร้องขอชีวิตอะมึงคือแบบร้านก็ทำเผ็ดแบบเผ็ดนรกแตกจริงแต่ว่าวันนี้โชคดีนะสั่งเผ็ดน้อยได้เผ็ดน้อยแล้วเผ็ดน้อยก็อร่อยคือเมนูเนี้ยมันอร่อยอยู่แล้วเว้ยมันอร่อยแบบอร่อยมากเลยไอ้สปากะเพราเนี่ยแต่ว่าวันนี้เขาทำแบบติดคลิไปอีกโหมีไข่ดงไข่ดาวอะไรด้วยนะยอดเยี่ยม แต่ว่าเพลินๆนี่เอามาขิงเพราะว่าปกติกูจะสั่งข้าวพร้อมกับเพลินๆใช่ไหมแล้วก็แบบไปส่งห้องเพลินๆไปกินห้องเพลินๆแต่ว่าวันเนี้ยด้วยความที่กูไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวันก็คือกินกาแฟไปตอนเช้าใช่ไหมอ๋อมีรองท้องไปนิดนึงระหว่างขับเหมือนแบบมีแวะที่นึงก็มีรองท้องพายสักชิ้นนึงนะแต่ว่ามากินเป็นกิจจลักษณะเลยก็คือตอนเย็นพอมากินตอนเย็นเสร็จปุ๊บปูก็แบบ จะรอเพลินก็ไม่ไหวว่ะก็เลยกินเลยแล้วเพลินก็เอามาขิงว่าเนี่ยได้ส่วนลด 40% กูก็แบบโอ้เซ็งเลยไม่งั้นน่าสั่งแบบพร้อมกับเพลินแต่ว่าสั่งพร้อมเพลินว่ามันก็ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องความหิวนะก็ดีแล้วกินไปเลยนะแล้วก็วันนี้อยู่ๆก็แบบนั่งทดลองเว้ยมึงรู้จักเรื่อง time signature ไหม time signature ในดนตรีเนี่ยในเรื่องของ music เนี่ยมันคือสิ่งที่เอาไว้บ่งบอกการเล่นของจังหวะหรือเวลาในการใช้อย่างเช่น 4-4 ก็คือ1ห้องของดนตรีเนี่ยมีตัวดำ4ตัวตัวดำคือตัวที่บ่งบอกว่ามี1จังหวะประมาณอย่างนี้นะคือวันนี้อยู่ๆกูก็เล่นแบบขอลองเล่นแบบ time signature แปลกๆแบบ4 4 3 4 2 8 7 8 7 6แล้วก็อะไรวะ5 4 5 8อะไรเงี้ยมันแบบงงๆดีอ่ะแล้วก็แบบลองเล่นกับกีตาร์แบบแค่ไล่สเกลนะกูก็ยังเออเลย <laughs> แต่ว่าสนุกดีกูรู้สึกว่ามันเป็น best practice สำหรับแบบการที่แบบเราจะซ้อมอะไรเงี้ยดีดีดีอยู่ๆก็คิดขึ้นมาได้แล้วก็ลองนั่งเล่นทำไปแล้วก็ตอนเย็นดูไอ้นี่ไปด้วยโอฮาน่าเกมการ์ดโอ้โหวันนี้ตลกมากเลยพี่เจงกับพี่จ๊อบมากูแบบโอ้ยตลกแซ่บนะโอ้ยแต่ว่ารู้สึกเศร้ากับพวกมึงนิดนึงที่ว่าเพราะว่าวันนี้กูกลายเป็นว่ามันไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วก็แบบเหมือนไม่ได้คุยอะไรกับพวกมึงเลยทั้งวันนะคิดถึงนะแล้วก็มีคนกดติดตามใหม่มาด้วยต้อนรับทุกคนต้อนรับเลยยอด กูเป็นอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละวันนี้ก็เลยกลายเป็นไม่มีคอนเทนต์ไม่รู้ว่าคุยอะไรวะแต่ว่าพวกมึงเป็นไงบ้างวะสบายดีไหมได้ดูพระอาทิตย์ตกเปล่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่ากว่าพวกมึงจะได้ดูคลิปนี้ก็วันจันทร์แล้วใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเป็นไงบ้างแล้วทำงานวันจันทร์เหนื่อยไหมเนี่ยอย่าลืมกินน้ำนะเหมือนเดิมนี่กูบอกให้กินน้ำยิ่งคนกินกาแฟก็ต้องกินน้ำนะอย่าลืมนะ แต่ว่ากินมากไปไม่ดีเพื่อนกูแม่งไอ้ที่หมูแดงอ่ะแม่งมีแบบช่วงนึงอ่ะแม่งกินน้ำละ20-30 ลิตรอ่ะโอ้โหช่วงนั้นอ่ะร่างกายแบบฮีทไปเลยแบบไม่ดีเลยต้องไปหาหมออ่ะ กินเยอะไปก็ไม่ดีนะแต่กูว่าคนเราไม่น่าแบบกินวันหนึ่งคงไม่เกิน10 ลิตรหรอกมั้งหรือเปล่าวะเพราะว่าแบบเหมือนแบบน้ำอ่ะมันก็มีอยู่ในอาหารอยู่แล้วมันก็หักน้ำที่เราควรกินลงไปครึ่งนึงแต่ว่าจะมีใครกินถึง 20-30 ลิตรวันนอกจากไอ้แดงกูก็นึกไม่ออกเหมือนกัน <sighs> เอายังไงก็เท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมที่มาฟังกันบ่นวันนี้ที่ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยขอโทษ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 แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็รู้สึกดีมากๆเลยนะที่มันเป็นวันธรรมดาแบบเนี้ย โอเคยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชม Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้ไหนๆก็ไม่มีคอนเทนต์แล้วผมจะอวยพรแบบเต็มนะเป็น special ของคนวันนี้เลย มีความสุขมากๆนะครับ ประมาณนี้เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีจ้าครับ